สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องพันธะลวงท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านอีบุ๊กฉบับเต็มพันธะลวงสามารถดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับนิยายชุดเสน่หานางรำมีทั้งหมด3เรื่องคือเพลิงภูหมอกใต้เงาบุษบาและพันธะลวงอีกช่องทางนะคะที่ท่านผู้ฟังสามารถติดตามนิยายเรื่องใหม่ๆหรือเรื่องอื่นๆของรสิตาเพียงพิณได้ที่เพจ Facebook รสิตาเพียงพิณและ Twitter รสิตาไรเตอร์พร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังนิยายเสียงเรื่องพันธะลวงตอนที่ 23 จุดไฟรักสองกลัวเมื่อชายหนุ่มผละจูบออกมาทวีก็พูดขึ้นทันทีใจเธอสั่นรัวแรงจนคิดว่าอีกฝ่ายก็คงได้ยินเหงื่อเริ่มซึมเพราะความกังวลบวกร้อนรุ่มจากการชิดใกล้ของร่างกายตากลมโตฉายแววหวาดกลัวจริงอย่างที่เจ้าตัวพูดดวงหน้าเล็กแดงเรื่อปากอิ่มสีสวยน่าจูบแต่ก็น่าสงสารระคนกันไปเธอดูเหมือนคนกำลังอับจนหนทางปัฐวิกรมองอย่างนึกเห็นใจขณะเดียวกันก็อยากหอมแก้มอยากกอดปลอบโยนมากกว่าจะปล่อยมือจากคนตัวเล็กครั้งนี้ผมจะทำให้คุณไม่กลัวคนดีมาทวีนึกอยากแย้งนักว่าให้อย่างไรเธอก็กลัวอยู่ดีทว่าทุกอย่างถูกเก็บไว้แค่ในความคิดเมื่อคางเล็กถูกเขาเชยขึ้นพร้อมรับจูบอีกครั้งสัมผัสคราวนี้อ้อยอิงอ่อนโยนลิ้นอุ่นซ้อซอนกลีบปากเธอละเมียดไล้ไปมาร้าวอารมณ์สาวให้ค่อยๆเพลิดเพลินไปกับเขามือหนาเคลื่อนมาประคองใต้ท้ายทอยนวดคลึงชวนให้คลายอาการเกร็งจนหญิงสาวมืออ่อนตัวอ่อนเริ่มเคลิ้มตามเผยอปากขยับเม้มปากแกร่งกลับไปยังไม่รู้ตัวปัฐวิกรส่งเสียงหึมงำในลำคอเบาๆจากการตอบรับของคนตัวเล็กไม่ใช่เพียงหญิงสาวที่ถูกกระตุ้นเขาเองก็ถึงกับคึกคักขึ้นมาจากจูบแผ่วราวไม่มั่นใจอีกฝ่ายจนต้องขยับอย่างอึดอัดอุ๊ยร่างอรชรหลุดปากพร้อมกับสะดุ้งทันทีที่ชายหนุ่มปล่อยปากเธอเป็นอิสระเพราะความแข็งแกร่งใต้สะโพกของตนที่ก้าวร้อนขึ้นมาอย่างน่าตกใจชายหนุ่มมองตากลมโตคู่สวยที่เหลือบมองเขาแล้วหลุบลงต่ำขณะห่อไหล่ตัวเองทำเหมือนไม่อยากนั่งบนตักเขาอีกแล้วก่อนจะส่งเสียงหัวเราะในลำคอเบาๆอย่างเอ็นดูแขนกำยำช้อนใต้สะโพกสวยและแผ่นหลังบางอุ้มอีกฝ่ายขึ้นมามาทวีรีบจับคอเสื้อเขาสีหน้าดูวิตกกังวลปัฐวิกรจึงพยายามส่งสายตาปลอบเพื่อให้อีกฝ่ายคลายใจ แล้วพาคนที่กำลังกลัวมาวางบนเตียงขณะร่างสูงใหญ่ตามมานอนแนบข้างมีผมนอนด้วยเมื่อไหร่สองใส่ชุดแบบนี้ทุกทีเขาติงเธอเพราะเธอใส่เสื้อแขนยาวกางเกงตัวหนาอีกแล้วคืนที่ป่วยชุดสองออกจะเซ็กซี่ทำเอาผมข่มใจแทบแย่เหมือนชายหนุ่มชวนคุยทว่ามือเลื่อนมาข้างแก้มเกลี่ยผมให้แนบหลังใบหูเธอตาก็กวาดมองทั่วทั้งตัวเธอมาทวีเห็นในตาคู่คมเข้มวาววาบดวงหน้าเล็กร้อนราวกับจับไข้รู้สึกหายใจไม่ค่อยสะดวกนักเมื่อต้องสบตากับอีกฝ่ายจนต้องเลี่ยงหลบฉันไม่ไว้ใจคุณนี่เธออุบอิบเสียงเบาขณะมองไปที่อื่นปัฐวิกรยิ้มมุมปากเล็กน้อยไม่ได้ขุนใจแต่อย่างใดใบหน้าขาวคมขยับลงไปใกล้แก้มนวลพร้อมกระซิบตองน่าจะรู้นี่ว่ามันไม่ได้ผลถ้าผมจะทำสักอย่างเจ้าของแก้มใสเม้มปากอย่างขัดใจทว่าชายหนุ่มเพียงส่งเสียงในลำคอเบาๆก่อนที่จะหอมแก้มนุ่มที่หน้าฝังจมูกลงสูดดมยิ่งนัก หอมจังเมียใครน้าคำพูดหวานหูหลายคำที่ได้ยินในวันนี้ทำให้มาทวีรู้สึกสยิวในใจชายหนุ่มดูเอาอกเอาใจพูดดีมากกว่าปกติแล้วก็อดนึกไปถึงคำถามที่เธอถามเขาระหว่างที่อยู่ในรถไม่ได้คุณไปที่โรงแรมได้ยังไงคะไปหาเพื่อนนะอีกฝ่ายตอบมาอย่างนั้นใจเธอก็สะดุดในทันทีคิดถึงที่พี่สาวบอกเธอว่าเห็นชายหนุ่มกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าเธอในโรงแรมจะว่าไปแล้วล็อบบี้โรงแรมนั้นก็ดูคุ้นไม่น้อยเลยแล้วคุณมากับฉันแบบนี้เพื่อนจะไม่ว่าเหรอคะเขาเงียบราวกับหยุดคิดก่อนจะส่ายหน้าแล้วตอบราวไม่ต้องการให้เธอซักไซอีกไม่เป็นไรหรือว่าสิ่งที่ชายหนุ่มทำทั้งหมดนี้จะเป็นการพยายามกลบเกลื่อนที่เขาไปหาผู้หญิงคนอื่นทำให้เธอตายใจว่าเขาสนใจเธอแม้จะแค่เนื้อตัวไม่ได้หมายถึงว่าเขาชอบหรือรักเธอก็ตามทำไมอยู่ๆคุณมาพูดดีทำดีกับฉันล่ะคะเธอหันกลับไปมองและถามชายหนุ่มอย่างจริงจังเห็นสองตกใจที่เจอหมอนั่นผมก็อยากให้สองรู้ว่าคุณมีผม ผมจะไม่ยอมให้ใครมาแตะต้องคุณได้ตาคู่คมนิ่งไม่วูบไหวขณะตอบเธอนั่นทำให้คนมองชักไม่แน่ใจกับความคิดของตัวเองแล้วอีกอย่างเขาจับมือบางขึ้นมาจูบแผ่วผิวเราใช้ชีวิตร่วมกันแล้วผมไม่อยากให้ห่างเหินผิดใจแล้วก็ต่างคนต่างอยู่แบบที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ผมอยากให้เราคุยกันดีๆพูดกันเยอะๆแม้จะเป็นเพียงจูบทว่าอีกฝ่ายจงใจส่งลิ้นออกมาแตะไล้ผิวเธอนิดๆทำเอาคนถูกจูบถึงกับหน้าเย คุณก็เลยใช้เซ็กคุยกับฉันเนี่ยนะพออีกฝ่ายตัดพ้อมาอย่างนั้นปัฐวิกรก็ยิ้มบางที่มุมปากทั้งที่ปกติไม่ค่อยยิ้มนักนอนคุยกันง่ายกว่าเชื่อผมสิอีใครจะเชื่อเอาเปรียบกันชัดๆร่างอรชรพยายามจะพลิกหนีแต่ชายหนุ่มอาศัยความแกร่งกว่ารั้งคนตัวเล็กเอาไว้ให้หันกลับมาแล้วยกอีกฝ่ายขึ้นมานอนอยู่บนร่างตนแขนกำยำรัดหญิงสาวเอาไว้ไม่ให้หนีได้นี่คุณทำไมทำแบบนี้ล่ะคะแบบนี้ละดีสองไม่กล้าหนีไม่กล้าดิ้นปล่อยปล่อยฉันนะคะมาทวีไม่อยากอ่อนข้อให้อีกฝ่ายง่ายๆเพราะเธอยังไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใครขืนยอมตามใจเขาเขาก็คงคิดว่าเธอเป็นแมวนอนหวดคิดจะยุ่งด้วยเมื่อไหร่ก็ได้ยิ่งดิ้นผมยิ่งลุกนะสองโอ๊ยพูดมาได้ไงเนี่ยไม่อายหรือไงอายเมียทำไมล่ะอายก็อดสิพูดแล้วปัฐวิกรยังส่งเสียงพอใจตามมาให้ได้ยินเพราะคนตัวนุ่มนิ่มยังขยับเหนือร่างเขาไม่หยุดผมจะอดใจไม่อยู่แล้วนะสองมือหนาข้างหนึ่งเคลื่อนไปยังท้ายทอยเล็กกดให้ดวงหน้าเล็กโน้มลงมาแม้มาทวีจะฝืนเอาไว้แต่ชายหนุ่มก็ขยับหน้าขึ้นมาจูบเธอจนได้ทว่าเพราะหญิงสาวไม่ให้ความร่วมมือนักเขาจึงสัมผัสอีกฝ่ายไม่ค่อยถนัดร่างเล็กจึงถูกผ่อนลงไปนอนด้านล่างคราวนี้ปากได้รูปบดลงไปบนปากนุ่มได้อย่างถนัดถนีเม้มกลีบปากสีหวานเพื่อหาทางสอดแทรกปลายลิ้นเข้าไปเชยชมความหวานด้านในเสียงค้านในลำคอของคนใต้ร่างไม่เป็นผลนักยิ่งเผยอปากก็ยิ่งเปิดโอกาสให้ปัฐวิกรล่วงล้ำไปได้ชายหนุ่มลูบโลมปลายลิ้นหนักหน่วงอย่างเอาแต่ใจหากก็ไม่รุนแรงเน้นความเร้าใจปลุกความใคร่ส่วนลึกภายใต้ร่างสาวให้ลุกโรดขึ้นด้วยมาทวีค่อนข้างเกรงและดูไม่ไว้ใจเขาทั้งที่เคยร่วมรักกันมาแล้วครั้งหนึ่งอาจเพราะด้วยครั้งนั้นเขาหักหาน้ำใจอีกฝ่ายแม้จะกระทำอย่างอ่อนโยนเอาอกเอาใจที่สุดแล้วทว่าคนที่ไม่เคยผ่านศึกรักกลับยังกลัวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในครั้งต่อมาสองสองครับคนดีเชื่อใจผมนะชายหนุ่มพระออกมากระซิบตาโตคู่สวยมองเขาอย่างกล่าวหาทำให้ปัฐวิกรถอนหายใจบางเบาพยายามส่งยิ้มบางอ่อนโยนลูบแก้มนุ่มแผ่วเบาขณะที่อีกฝ่ายเถียงเขาคุณทำร้ายฉันทำร้ายทั้งจิตใจทั้งร่างกายจะให้ฉันเชื่อได้ยังไง น้ำเริ่มเอ่อคลออยู่ในตากลมโต เสียงหวานสั่นเครือ สอง ปัฐวิกรอ่อนอกอ่อนใจ นึกหาทางจะตะล่อมภรรยาตัวเองอยู่ในหัว มาถึงขั้นนี้แล้ว เขาถอนตัวไม่ได้ ค้างคาในระบบฮอร์โมนที่พลุ่งพล่านติดลมบนเช่นนี้ มีหวังได้ระเบิดแน่ๆ และเขาก็ไม่อยากวิ่งเข้าห้องน้ำให้ขายหน้า ผมผิดเองที่ใช้เซ็กนำหน้าความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาของเรา แต่ผมก็ไม่ได้ทำร้ายคุณ ครั้งแรกผมก็ทนุถนอมคุณอย่างดีที่สุด คุณก็รู้ดี ชายหนุ่มบอก เสียงทุ้มจัดกว่าครั้งไหน หากมันเจือความพลาดด้วยอารมณ์ที่ไต่ระดับความต้องการสูงจัดในร่างกาย คนฟังจ้องเขาพร้อมกับกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก เธอเริ่มสับสน เธอรู้ว่าที่อีกฝ่ายทำให้มันค่อนข้างพิเศษอยู่ไม่น้อย และก็ขัดเขินกับความแนบชิดสุดหรรษาสุดขั้วแบบนั้นไม่น้อยเลยทีเดียว หากลึกสุดหัวใจ เธอไม่ได้เต็มใจเป็นของเขา นั่นทำให้มาทวียังคงเคืองใจกับสิ่งที่ปัฐวิกรทำอยู่จนถึงตอนนี้ ได้โปรด ได้โปรดนะคนดี ให้ผมได้รักคุณสักครั้ง คนที่ความครุกรุ่นครอบงำชักหน้ามืดขึ้นมาจนต้องโอดครวญอย่างหมดท่า หากเป็นเวลาปกติเขาคงวางมาดวางอำนาจเป็นผู้ใหญ่ที่เธอต้องเชื่อฟัง เห็นใจกันหน่อยเถอะนะสอง นะครับ ยิ่งคนตัวโตอ้อนมากเท่าไหร่ มาทวีก็ยิ่งขนท้ายทอยลุกชัน ด้วยความซ่านหวั่นไหว ความลังเลกำลังทำให้ใจเธออ่อนยวบ ครั้งนี้จะดีกว่าแน่นอน ขอแค่สองไม่เกรง แล้วสองจะมีความสุข ใบหน้าคมขยับต่ำลง หลังจากเห็นว่าตากลมโตไร้แววต่อต้าน ก่อนกระซิบย้ำให้อีกฝ่ายเชื่อมั่นข้างใบหูเล็ก แล้วเม้มซ้ำๆไต่ลงมาหาลำคอ หอมกลุ่นจูงใจ มือบางพระบานาทว่าแรงก็ช่างบางเบาเหลือเกิน เพราะพอริมฝีปากได้รูปแตะมาหาปุ๊บ เธอก็อ่อนไหวไปทั้งตัว ใจสาวเต้นระส่ำไหววูบ ร่างกายโหยหาและรอคอยบางอย่าง ทำเอาเจ้าของร่างหน้าร้อน คิดว่าตนเองอยากปฏิเสธต่อต้านยิ่งกว่านี้ แต่กลับนอนตัวปวกเปียก ยอมให้มือหนาลูบไล้จากไหล่บาง ไล่ไปจนถึงแขนที่มีเสื้อแขนยาวปกคลุมอยู่ ก่อนที่เขาจะสอดไปลูบคลึงหน้าท้องของเธอเบาๆ จนต้องเกร็งเขมว เสียงถอนหายใจผลับแผ่วดังจากหญิงสาว ขณะปากได้รูปยังเล็มชิมสองข้างลำคอขาวนุ่ม ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นเลียไล้ แผ่วผิว จากนั้นก็ฝังใบหน้าต่ำลงเรื่อยมาจนถึงกลางอกอวบ ซุกไซคลอเคลียไปมา สร้างกระแสสยิว แล้วจึงขยับลงไปอีก คราวนี้เขาบดจูบหน้าท้องเนียนนุ่มหลังเปิดเสื้อตัวหนาของคนตัวเล็กขึ้น เพราะหญิงสาวไม่อาจผลักดันเขาได้ ใบหน้าคมแนบเข้ามาหาอย่างทั่วถึง แล้วขยับไล้ขึ้นตามเสื้อที่ดึงสูงขึ้นมาเรื่อย กระทั่งกลับมาหาอกอวบอิ่มอีกครั้ง ความงามสล่างถูกเผยต่อตาคู่คม เมื่อเสื้อตัวหนากองอยู่เหนือสองก้อนอวบ นวลเนื้อกลมกลึงโอบประคองด้วยเสื้อชั้นในสีพื้นราบเรียบแบบปกปิดเต็มพื้นที่ทำเอาคิ้วเข้มกระตุก หากก็ไม่ได้นึกเคืองแต่อย่างใด แค่คิดว่าหญิงสาวนอนแบบนี้ไม่อึดอัดหรืออย่างไร แต่ปากอุ่นก็กดจูบจมลงไปบนอกอวบอิ่ม มือสอดไปคว้านหาตะขอ ทว่าเขาก็หาไม่เจอ จนเขาต้องขยับขึ้นมาเอ่ยเสียงเบาแหบพร่าสอง ถอดเสื้อหน่อยนะ มาทวีส่ายหน้าทันที ทำเอาปัฐวิกรถึงกับถอนหายใจ ก่อนจะเป็นฝ่ายลุกขึ้น ถอดเสื้อของตนโยนออกไปก่อน แถมยังตามด้วยชิ้นล่าง ทำเอาคนใต้ร่างมองตามเขาตาโต หดขา แล้วหันหน้าหันตัวหนีในทันที คุณปัด หญิงสาวได้แต่ตวาดเขาออกไป หากก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรมากกว่านี้ ด้วยร่างสูงใหญ่ตามลงมาแนบร่างกับทางด้านหลังเธออย่างรวดเร็ว สองไม่ถอด ผมก็ถอดให้ดูก่อนไง ยังไงยังไง ฉันก็ไม่ถอด หญิงสาวยังคงดื้อดึง ปัฐวิกรได้แต่พยักหน้าน้อยๆ แล้วยิ้มมุมปาก ไม่แย้งอะไรอีก มือสองข้างของมาทวีพยายามปกปิดหน้าอกคู่งามของตัวเอง ชายหนุ่มจึงจับเสื้อด้านหลังหญิงสาว ดึงขึ้นจนพ้นหัวของเธอ ทำเอาร่างอรชรหันมาหาเขาอย่างขุ่นเคือง เอาเสื้อฉันมานะ ปัฐวิกรชูเสื้ออีกฝ่ายขึ้น ขณะที่มาทวีต้องใช้มือข้างหนึ่งพยายามควานหา พอเขาเอนหนีเรื่อยๆ ร่างของเธอก็ตามมาและตกไปอยู่ในอ้อมกอดแกร่ง มือหนาปล่อยเสื้อคนตัวเล็กทิ้งลงข้างเตียง แล้วรัดแผ่นหลังบางแน่น แม้คนในอ้อมกอดจะดิ้นสักเท่าไหร่ก็ไม่ช่วยให้หลุดไปได้ ทั้งยังก่อให้เกิดแรงเสียดสีระหว่างสองร่าง จนไฟที่ปะทุช้าลุกโหมขึ้นมาแล้ว เอาล่ะ บทโหมโรงผ่านไปแล้ว คราวนี้เรามาทำอะไรกันจริงๆได้แล้ว ชายหนุ่มบอกพร้อมกับยิ้มบาง ทว่าคนได้ยินกลับเหลือบตาขึ้นมามองเขาอย่างตกใจ หน้าที่แดงอยู่แล้วก็แดงกล่ำขึ้นไปอีก จบตอนที่ 23 จุดไฟรัก ในนิยายเสียงเรื่องพันธะลวง อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ